虫の呼吸、蝶の舞。戯れ。
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Demon Slayer Hinokami Chronicles กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครกันต่อนั่นเองนะทุกคนแล้ววันนี้ตัวละครที่เราจะมารีวิวก็จะให้เหมาะกับการที่มันเป็นวันแห่งความรักหน่อยนะครับก็จะเป็นโกโจชิโนบุนั่นเองนะครับผมก็คือเสาหลักแมลงของเรานั่นเองนะครับ นี่เพื่อที่จะให้มันเหมาะกับ วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งคุณชิโนบุเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ2ยูนิฟอร์มนั่นเองก็คือยูนิฟอร์มแรกเป็นยูนิฟอร์มปกติที่เขาใส่ทุกทีนะครับกับ อีกอันหนึ่งคือแบบไม่มีฮาโอรินะครับทุกคน โอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไป ดู skill ต่างๆของคุณชิโนบุกันเลยครับ
優しい。
และ ผู้ที่จะมารับชะตากรรมของเราก็ต้องเป็น มุราตะอีกเช่นเคย นี่ครับโมเดลของคุณชิโนบุ
体が大きく
โอเคครับทุกคน
次の行きますからね。
นี่ก็เข้ามาถึงหน้าต่อสู้กันแล้วนะครับ
覚悟してください。
และอย่างแรกก็คือนี่คือโมเดลของ เสาหลักแมลงของเรานั่นเองนะทุกคนเป็นไง สวยเฉียบ เท่มากนะครับ นี่คือทุกมุมของเสาหลักแมลงแล้วนะทุกคนต่อไปเป็นท่ากระโดดนะครับ ก็น่ารักดีนะครับสำหรับท่ากระโดดต่อไปเป็นท่าแดชนะครับ เอฟเฟกต์จะเป็นสีม่วงนะเพราะว่าเป็นปานแมลงนั่นเองนะทุกคน แล้วก็มีเหมือนจะมีแมลงขึ้นรอบๆเป็นจุดกลมๆนะครับ ประมาณนี้
行きます。
นี่ก็เป็นการพุ่งนะครับ พุ่งเข้าไปใหม่ นี่ โอเคต่อไปเป็นการโจมตีปกตินะครับ ตึ๊บตับตึ๊บ กระซวก คือ skill ของเขาจะการโจมตีของเขาส่วนใหญ่จะเป็นการแทงนะทุกคนเพราะว่าดาบเขาเอาไว้ใช้แทงนะครับ ปึ้งประมาณนี้ต่อไปเป็นการโจมตีหนักนะทุกคน กูยกระซวก ฮึบ กระซวกอีกที นี่ต่อไปก็จะเป็นท่ากันนะครับทุกคน กันก็ไม่มีอะไรนะเอาดาบขึ้นมากันเฉยๆต่อไปเป็นท่าจับครับนี่วันนี้มาไวนะไปไว เป็นการตอกส้นที่มีใบมีดอยู่ที่เท้านะครับผมให้ดูที ตึ๊บตอกส้นเข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ส่วนใหญ่
体が大きく今の俺ならやれるんじゃないか。
โอเคครับทุกคนต่อไปจะเป็นการใช้ skill ของคุณชิโนบุนะครับต้องขอบอกก่อนว่าปานแมลงเนี่ยผมไม่ค่อยรู้ชื่อท่าเท่าไหร่นะทุกคนต้องขอโทษด้วยอาจจะมี
覚悟してください。
ใช้ผิดใช้ถูกยังไงก็ขออภัยในไว้นะที่นี้ก่อนนะครับโอเคมาเริ่มกันที่การกด Y ธรรมดาก่อนเลยทุกคน
一気に行きます。
นี่ อันนี้น่าจะเป็นท่าผึ้งหรือเปล่าระบำเหล็กในนะดูเหมือนการแทงนะครับน่าจะเป็นผึ้ง ในความคิดผมนะ โอเคต่อไปเป็นเคลื่อนไหว Y นะทุกคน
かわせません。
ก็เหมือนจะเป็นผึ้งอีกปะหมุนตัวทีนึงแล้วก็ค่อยพุ่งเข้าไป
虫の呼吸。
เอาใหม่นะครับทุกคนอีกทีเคลื่อนไหวไว
合わせません。
ประมาณนี้นะครับ และต่อไปเป็นการบล็อกไวนั่นเอง ปึ๊บ
慌てるな。
กัดซั่วขึ้น
対処できる。
แล้วก็ทำให้ติดพิษด้วยนะครับสำหรับท่านี้
全集
ให้ดูอีกที นี่
虫の呼吸。
โอเคครับต่อไปเป็นการเบ่งพลังของคุชิโนบุนะครับผม
少し本気でいきますね。
แล้วก็เป็นเบ่งพลังอีกขั้นหนึ่งนะครับ
覚悟はよろしいですか？
นี่พร้อม และต่อไปจะเป็นท่าโจมตี combo แบบว่ามีแอนิเมชันปิดท้ายนะครับผมของคุณชิโนบุนั่นเองไป อุ้ยโอ้โหแล้วดูปลาแมลงเอฟเฟกต์สวยงามมาก
します。蝶の舞、戯れ。
กระซวก ท่าส่วนใหญ่เป็นการกระซวกนะทุกคนเท่าที่เห็น มาและจบท้ายด้วย Ultimate Art นะครับผมไป
さあ、行きますよ。
ปั๊บ ระบำผีเสื้อนะทุกคน
虫の呼吸、蝶の舞。
นี่ไง ปลาแมลง
戯れ。
โอ้โห ระบำผีเสื้อ
この加減はいかがでしょうか。
หยอกเย้า นี่ที่ผมอ่านในเน็ตมานะประมาณนี้นะครับต่อไปเราไปดู combo ของคุณชิโนบุกันเลยครับผม
体が熱いのいきますからね。
โอเคทุกคน combo ของคุณชิโนบุนะครับจะเป็นการกด X โจมตีธรรมดานะครับผมแล้วเราก็กด
覚悟してください。
Y หนึ่งทีแล้วกด X โจมตีธรรมดาไปเรื่อยแล้วก็อย่างสุดท้ายเราจะจบ Y ท่าไหนก็ได้ได้หมดเลยนะครับ มันจะได้ประมาณ24ฮิตโดยประมาณนะทุกคนผมจะทำให้ดู2ครั้งประมาณนี้
行きますよ。
ปั๊บ ปึ๊บกดตึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วผมก็กดบล็อกไว้นี่ที่ผมใช้บ่อยๆจะเป็นท่านี้นะครับ
全集中。
มาต่อไปเดี๋ยวเราจะจบด้วยอีกท่าหนึ่งกันทุกคน
熱いのいきますからね。
ปั๊บ
覚悟してください。
ตึ๊บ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 กระซวก ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ
合わせません。
นี่ไงทุกคนประมาณนี้
虫の呼吸。
โอเค combo ของคุณชินบุที่ผมดูก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูตอนสู้กับบอทกันเลยครับผมไปโอเคครับผมก่อนอื่นแล้วก็มาเลือกความยากของบอทกันก็จะเป็น very hard อีกเช่นเคยครับ มาและตัวละครที่เราจะเลือกแน่นอนว่าต้องเป็นคุณชิโนบุ
優しい毒を使ってあげますね。
เดี๋ยวไปกับกิยูดูก่อนแล้วกันนะทุกคน
いいだろう。
แล้วก็ศัตรูก็สุ่ม เอามาสุ่ม
実験悪。
สุ่มโอเค เจอกับตัวเองในร่างนักเรียนนะครับสุ่มด่านไป โอ้ยได้สู้ที่คฤหาสน์ผีเสื้อด้วย มาครับ ได้เวลาลุย บล็อกก่อนทีนึงนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ
合わせます。
นี่ไง
ガルド。
บล็อกอุ้ยอุ้ย นี่นี่อุ้ย โดนแพรรี่
そこまでだ。
หลบ นี่ไงเฮ้ย
行きます。
รอดเหมือนกันเหรอ มามา
合わせません。
มา
やるな。
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกระซวก อุ้ยอุ้ย เอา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  อุ้ยอุ้ยหุยทำไมบอท combo โหดกว่าผมอีกวะ <laughs> ลุกขึ้นมาชินบุ
俺の方はいつでもいいぞ。
สวน ปั๊บกดไว้หนึ่งทีปั๊บกดตี ตึ๊ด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 กระซวกนั่นแหละ combo คอมจอยที่เรามักใช้กัน มา โดนไปดิตอกส้น
行きます。それでは
เฮ้ยชิบหาย
こちらから参りますね。
หลบ ไปครับ
行きますよ。
โอ้โหบล็อกไม่ทัน นี่ไง
虫の呼吸、
ปานแมลง
蝶の輪。
ระบำผีเสื้อ
私のように毒を使う剣士もいますからね。
อ่าฮะ
戯れ。
หยอกเย้า จบ นี่
人も鬼もみんな仲良くすればいいのに。
ถ้ามนุษย์กับอสูรอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ แค่นั้นนะครับอุ้ยเป็นฉากจบพิเศษด้วยนะ โอเคไปเปลี่ยนตัวกันทุกคน โอเคและรอบนี้เราจะต้องเอาชุดที่ไม่มีฮาโอริบ้างนะครับ
優しい毒を使ってあげますね。
เรามีไปกับกิยูมาแล้ว ต่อไปลองเป็น เคียวจูโร่ดูหน่อยนะทุกคน สุ่มไปสุ่มไปเฮ้ยมูราตะ มารับตีนอีกแล้วไปครับ มาเจอกับเซนิสึ ร่างนักเรียน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา ทำไมโดนเขาเปิด เฮ้ยชิปหาย โอ้ยเซนิสึมันโหด ไม่เอามือให้บ้าง นี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บกดไว้ ปั๊บสมมติตีธรรมดา เสร็จแล้วติดพิษอย่างนั้น นี้ไม่ให้รอช้าโอ้โห ไปครับ
行きます。
นี่ ตึ้ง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 ไว ตึ้งปั๊บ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 เคลื่อนไหวไว
合わせません。
กระซวกเข้าไป บล็อกก่อนทีนึง นี่นี่โอ้ย นี่ไง แทงเข้าไปดิตอกส้น สวยๆบล็อกก่อน นี่ บล็อกก่อน
行きます。
ไปครับ โดนดิจิ้ม ตามนั้น โอ้โหโอ้โหแทงไม่ยั้ง
虫の呼吸、
ปานผีเสื้อไม่ใช่ปานแมลง
蝶の輪。
ระบำผีเสื้อ
私のように毒を使う剣士もいますからね。
กระซวกไป
戯れ。
หยอกเย้า โอ้โห พื้นแตก นี
仲良くするのは無理なようですね。
่ อันนี้เหมือนจะ คิดว่าน่าจะไม่ใช่ฉากพิเศษนะ
残念残念。
จบโอเคเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันนะทุกคน มารอบสุดท้ายผมจะไม่ใช้ Ultimate Art แล้วนะทุกคน
優しい毒を使ってあげます。
คนสุดท้ายขอลองเป็น อิโนสุเกะดีไหมไม่เอาเอาทันจิโร่ดีกว่าน่าจะมีบทพูดพิเศษนะครับ โอ้เจอกันเนซุโกะซะด้วย ไป รอบนี้จะเป็นรอบที่เราไม่ใช้ ulti นะครับเราจะใช้เป็นท่าบูทแทนอุ๊ย นี่ไงโดนก่อนจ้วกไปที เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะชิโนบุทุกคน ค่อนข้างที่จะผิวไหวตอนแรกผมไม่ชอบเล่นเลยพอมาจับแล้วเล่น combo เป็นเนี่ยชอบเลยทีเนี้ย เล่นมันดีนะครับกดแล้วก็แทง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 โหดดี โอ๊ยโอ๊ยเอา ว่าจะ no damage ซะหน่อย นี่ไง นี่ไง จะมาเป็นเจ๊แทนฉันอย่างนั้นเหรอฝันไปเถอะ บล็อก นี่ อุ้ยไปโดนเจ๊ชึบโอ้โหเกือบไป ปึ้ง ไอ้โดนจับโอ้โห มา บูทเลยแล้วกันถ้างั้น นี่ นี่ไงโอ้โหโอ้โหปลายแมลงปลายแมลงกระซวกไป พุ่ง ลุกขึ้นมาไอ้หนู แทงไปดิจบไหมจบ ตอกส้น เป็นยังไง ไม่มีฉากพิเศษนะครับทันจิโร่
仲良くするのは無理なようですね。残念残念。
ฉันได้ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอย่างนั้นสินะน่าจะประมาณนั้นนะทุกคนโอเคครับสำหรับชิโนบุก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปดีกว่าครับไปโอเคครับผมตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคุณชิโนบุนะครับในวันวาเลนไทน์นี้นะทุกคนเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมเล่นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างพิวนะครับถ้าจะให้ผมอธิบายคือ เสาหลักเนี่ยที่ทั้งหมดเลยที่ผมเล่นมาเนี่ยเสาหลักค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับสมชื่อเสาหลักเลยนะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยว่าเสาหลักคนอื่นจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะขอให้ทุกคนไปเที่ยวในวันวาเลนไทน์อย่างมีความสุขนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่าไม่ได้มีใครก็มาดูคลิปผมได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย